กราบสวัสดีพี่น้องชาวคูณฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมตีตุ่นกันนะครับของค่ายสเปซนะกับทุนของค่าย FunGaming นะครับกับทุน 1,000 point นะ วันนี้เรามาเล่นกันที่ห้อง free mode นะครับผมห้องกลางเหมือนเดิมนะครับปรับค้อน15นะครับจัดราชินีไปตัวแรกไม่มานะครับผม กลับมาซ้ำนะยังไม่ออกอ่ะโอ้โหตัวละ225 2ตัวว่ะ ได้อยู่แหละไปนะครับไปต่อเรื่อยๆ มา450และคูณ มาอีก900ครับผมอัศวิน ตัวเล็กๆก็ได้อยู่นะ300 450กระต่ายการ์ตูนม่วงนะครับ เอามาอีก900เอ้ยมาอัศวินมาง่ายเว้ย วันนี้เอาอยู่นะ แป๊บเดียวกำไรขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ก็พอได้เล่นนะวันนี้ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะแต่ต้องรอดูท้ายเกมนะครับเพราะเราเล่น ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะไม่ได้เล่นแป๊บเดียวถ้าได้เงี้ยออกเลยก็ดีนะครับ เพราะว่าบางทีมันรู้สึกว่ามันเริ่มลดเนี่ยก็น่าออกแล้วนะแต่มาอีก900ครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 3,000 หน่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเริ่มตึงแล้ว เอา 1,200 ราชาวะ มาตัวเดียวเองเหรอ ราชาโผล่มาอีกตัวแล้วเดี๋ยวต้องจัดนะครับ ต้องจัดให้มีคนมาตีด้วยมันมีมา100 กว่าเองแต่มันตีค้อนละ10นะ ไม่มา24ทีราชินีแล้วกัน อัด โอ้โหแม่งแย่ง แม่งตีไปทีเดียวด้วยกูอัดยับเลยไม่ได้ โคตรแย่ครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับตอนนี้เราเริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะ ถ้ามันลดลงมาเยอะเราก็จะพอเลยนะครับผม มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับท้ายเกมตึงจัดต้นเกมโคตรได้อะ มากลับมาแล้วครับผม900อันนี้ไปกันต่อ มาเดี๋ยวหมดเศษปุ๊บเราพอเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเริ่มตึงๆแล้ว450อีกนิดนึงขออีกนิดนึง จะ 3,000 ไหม จะ 3,000 หรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะครับน่าจะ ต้องเหลือประมาณ ถ้าเหลือสัก 2,000 นะถ้ามันไม่ได้เราก็พอเลยแล้วกันนะครับหรือไม่ก็ 1,500 เนาะ สัก 1,500 ก็ได้เนาะกำไร โอเคครับทีสุดท้ายครับพอครับ วันนี้เราก็จบกันมาที่กำไร 1,500 point นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ